พื้นที่สีแดงของจังหวัดในภาคใต้อะค่ะคุณผู้ชมคะก็ยังคงร้อนแรงค่ะก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นรายวันนะคะแต่ว่าเหตุการณ์ล่าสุดค่ะที่ทำให้หลายคนรู้สึกเศร้าค่ะเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ค่ะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่หนุ่มอนาคตไกลนะคะต้องเสียชีวิตไปเพราะว่าเหตุการณ์ความไม่สงบและที่สำคัญเป็นการปฏิบัติหน้าที่ด้วย
ครับ อืม
ระหว่างปฏิบัติหน้าที่แต่ว่าถูกคนร้ายซุ่มยิงลักษณะการซุ่มยิงก็คือไม่ใช่กราดยิงนะคะคุณผู้ชมคะลักษณะเหมือนกับใช้แบบ sniper อะค่ะ
ตั้งใจ
ตั้งใจแล้วก็ยิง
คือแล้วมันเป็นจุดที่ไม่น่าจะเกิดได้อะเหมือนกับอยู่ใน
ชุมชน
ชุมชนนะฮะ
แล้วก็เป็นแบบร้านสะดวกซื้อ
เออ
ที่มีคนพลุกพล่านนะคะคุณผู้ชมคะแล้วเจ้าหน้าที่เองเขาก็จะต้องไปแบบว่าตรวจตราความเรียบร้อยความปลอดภัยพอเข้าไปในร้านตรวจตราเสร็จค่ะเดินออกมาจากร้านปุ๊บคนร้ายที่น่าจะซุ่มอยู่ฝั่งตรงข้าม
ครับ
ยิงหนึ่งนัดแล้วกระสุนนั้นก็คือเข้าหัวใจเลยนะคะ แล้วตำรวจก็คือเสียชีวิตค่ะ ทางด้านของ เจ้าหน้าที่พอได้รับแจ้งเหตุก็เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณสัก 1:40 น.นะคะ บริเวณนี้เขาเรียกว่าสามแยกทางเข้าที่ว่าการอำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลาค่ะ ตอนที่รับแจ้งเหตุนะคะเจ้าหน้าที่ที่ถูกยิงท่านก็ยังมีสัญญาณชีพอยู่นะคะนั่นก็คือทางด้านของ10ตำรวจโท ธัญเทพสิกขาจารย์ค่ะอายุแค่ 24 ปีเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่สภ.กรงปีนังโดนยิงกระสุนเข้าที่หัวใจ สาหัสค่ะนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าจุดสำคัญนะคะหัวใจไม่สามารถยื้อชีวิตได้นะคะแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ครับ
จากการสืบสวนในเบื้องต้นก็ทราบว่าตอนที่เกิดเหตุมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ2นายก็ปฏิบัติหน้าที่ตามปกติค่ะเข้าไปดูแลความเรียบร้อยแล้วก็เข้าไป
อืม
ตรวจสอบภายในร้านสะดวกซื้อตามปกติเลยพอปฏิบัติงานเสร็จเดินออกมาปุ๊บคนร้ายยังไม่ได้ทราบว่ามากันกี่คนยังไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มไหนแต่คิดว่าน่าจะซุ่มอยู่ฝั่งตรงข้ามของร้านสะดวกซื้อนี่แหละค่ะ ยิงปืนใส่1นัดนะคะอย่างที่บอกว่าไม่ได้เป็นการกราดยิงแต่ตั้งใจยิงเพื่อหวังผลเลยแล้วก็กระสุนนัดนั้นก็ทำให้ทางด้านของ10ตำรวจโทธัญเทพถูกยิงแล้วก็ล้มลงไป คือวันนี้ค่ะด้านของสภ.กรงปีนังนำโดยพันตำรวจเอกต่อพันธ์ปุสันเทียผู้กำกับการนะคะก็จะนำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้แล้วก็ทำลายวัตถุระเบิดก็ไปตรวจสอบค่ะพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานค่ะต้องไปตรวจสอบไม่แน่ใจว่าการกระทำครั้งนี้มุ่งหวังที่จะก่อเหตุอะไรหลังจากนี้หรือเปล่าดังนั้นการทำงานจะต้องมีการเตรียมพร้อมแล้วก็จะต้องมีชุดสืบค่ะในการแกะรอยคนร้ายที่ซุ่มยิงด้วยนะคะส่วนสาเหตุก็คงจะเป็นเรื่องของคนที่มาก่อการร้ายที่มีความเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วสร้างสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ของอำเภอกรงปีนัง พอเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม บรรดาเพื่อนๆคนที่รู้จักแม้กระทั่งไม่รู้จักก็ตามค่ะ ก็เสียใจแล้วก็ไปสดุดีความกล้าของผู้กล้าท่านนี้นะคะใน Facebook กันมากมายค่ะ สำหรับประวัติของ10ตำรวจโทธัญเทพสิกขาจารย์จบจากโรงเรียนมัธยมวัดควรวิเศษมูลนิธิจังหวัดตรังนะคะแล้วก็เป็นตำรวจโดยการสอบเข้าโรงเรียนนาย10ค่ะเมื่อปี
ครับ
63 หลังจากนั้นก็ได้ประดับยศเป็น10ตำรวจตรีและก็เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมปี 64 ที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 9 ของจังหวัดยะลาเจ้าตัวก็มาปฏิบัติหน้าที่เป็นผบ.หมู่ที่สภ.กรงปีนังจังหวัดยะลานะคะแล้วก็มีการโพสต์ผ่าน Facebook ด้วยความภาคภูมิใจตอนที่มาปฏิบัติหน้าที่บอกว่าความสำเร็จทุกอย่างที่ตั้งใจทำมามันก็ล้วนแล้วมาจากเบื้องหลังที่คอย support แล้วก็ช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้ผมอยู่เสมอผมขอขอบคุณและมอบความสำเร็จนี้ให้กับผู้ที่อยู่เบื้องหลังและคอยให้กำลังใจกับความสำเร็จของผมทุกคนค่ะ
ครับ
ในโพสต์นี้คนก็เข้าไปแสดงความเสียใจแล้วก็ชื่นชมการทำงานแม้จะสิ้นชีพแม้จะจบชีวิตแต่ก็เป็นการทำงานที่
อืม ครับ
กล้าหาญค่ะเพราะว่าเสียสละชีวิตของตัวเองในขณะปฏิบัติหน้าที่จริงๆค่ะ
ครับเพราะว่า แล้วก็เลือกที่จะไปทำงานในพื้นที่สีแดง
ใช่ค่ะคือทำงานเนี่ยเกือบจะ4 ปี
ครับ
นะคะ